สวัสดีญาติธรรมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแจ้งข่าวสารงานบุญเนื่องด้วย อาคารบรมครูเหนือเศียรเกล้าจะทำการลงมือก่อสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว รอรถแมคโครนะครับ มาส่ง ซึ่งทำการส่งซ่อมใหญ่อยู่นะครับ ก็รถแมคโครไม่มาก็ขุดไม่ได้ อาคารก็สร้างไม่ได้นะครับ อันนี้คือสำคัญจำเป็นเร่งด่วนที่สุดก็เลยมาบอกบุญนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละ 5 บาท 10 บาท 100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาทก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านจะร่วมบุญมา แต่ว่า 888 บาทเนี่ยจะได้รับพระที่ระลึกสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิชุบทองในกล่องกำมะหยี่นะครับ สวยงามเป็นพระที่สร้างไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอาออกนำมาให้เป็นพระที่ระลึก แมคโครเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มลงมือทำเลย ทำไมต้องซ่อมแมคโคร ก็เพื่อจะมาเอามาลงงานนี้นะครับ ถ้าไม่มีแมคโครเนี่ย ประหยัดทุ่นแรงเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ มันต้องขุดหลุมหลายหลุมมาก เพราะว่าเสามันเยอะ แล้วก็ขุดลึกด้วยนะครับ ขุดกว้างด้วย ดินตรงนี้มันเป็นดินแข็งแล้ว มันเป็นดินลูกรังนะครับ ก็ต้องใช้แมคโครแหละ แมคโครตัวเก่าเราล่ะ ก็มันก็ยังอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่าเอาตัวเก่านี่แหละไปซ่อมให้มันดี ยังไงก็ช่วยกันแล้วกันนะครับ ซ่อมแมคโคร แล้วก็ลงอาคารใหม่ ท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญนะครับ สามารถแจ้งรายละเอียดได้ทาง Line แอดนะครับ แอดก็คือตัว A หัวกลมๆนะครับ แล้วก็ BIGBWON หรือว่าทาง Facebook ปฏิภาณสันตจิตโต หรือว่า Facebook อาจารย์เบนซ์นะครับ ณัฐวุฒิ อึ้งสืบเชื้อ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 095 474 5466 0999 095 141 นะครับ ร่วมบุญได้ที่หมายเลขบัญชี 061 182 7504 061 182 7504 นะครับ ธนาคารกสิกรไทย สาขาตาคลีนะครับผม สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ